เห็น performance ของ PROXIE เป็นครั้งแรกที่เดียวในโลกที่นี่นะครับ Beat Active at ไบเทคบุรีครับ พร้อมหรือยังครับ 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 ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย ของผมแล้วครับ
เต้นไม่ยากครับพี่ติ๊กเต้นไม่ยากครับ
ครับ
ก็ท่าแรกเดี๋ยวให้พี่ติ๊กเอามือซ้ายอย่างนี้ครับ
มือซ้ายอย่างนี้
เข็มนาฬิกาครับพี่ติ๊ก
ครับผม
ใช่ครับแล้วก็มือขวา cross กัน
เยีย
เริ่มเริ่มยากสลับ
เป็นที่แรกเป็นแบบ special สำหรับทุกคนเลยครับ
ใช่ครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูแบบ live performance ครั้งแรกก็ไม่ต้องเสียใจไปครับ เพราะว่าเดี๋ยวยังมีงานหน้าๆให้ติดตามกันได้แน่นอนครับ
เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอน
ขายงานเลยอ่ะ เดี๋ยวบอกว่าสองนาทีพี่ติ๊กบอกสองนาทีคือแบบว่าหมดแล้วแปดร้อยมันน้อยไปไหม
ไม่แน่
คือจริง
ข้างหน้าต้องใหญ่แค่ไหนแล้วเนี่ยพี่การ
ๆ จริงเหรอครับ
พัน
เราก็อยากจะให้บรรยากาศมัน
อบอุ่น
ด้วยครับรอบนี้เหมือนเป็นแบบ
นะอบอุ่นด้วย
comeback ก็อยากจะแบบรวมตัวรวม user มานั่งแบบมาดู react มาดู เอ็ม วี ด้วยกัน แล้วก็มาดู performance ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงครับ
อบอุ่นดีครับ
แต่เห็นว่าแบบมาวันนี้นี่คือประกาศโซโล่
อ่า
เป็นแบบตั้งใจมาประกาศกันวันนี้เลยใช่ไหม
ทิ้งทิ้งแล้วก็จากไป
ทิ้งแล้วก็จากไป
เขาเรียกว่าตั้งใจจะทิ้งปริศนาไว้ในปีเก่าแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในปีใหม่ครับ
ใช่ครับผม
spoil อะไรได้แค่ไหนคะโซโล่
เออแน่นอนครับก็โซโล่เนี่ยเป็นเดี่ยวครับผม
โอ้โห
อันนี้อันนี้ spoil ได้ไหมครับ
โซโล่อ่ะเป็นเดี่ยว
มีหก
เป็นเดี่ยวมี หกคน
โอ้โห
และและอ่าและแต่ละคนก็มีโซโล่ไง
จริง อ่า
อ่า
อันนี้พี่คิด
ไม่ได้สาระ
อย่างนั้นเหมือนกัน
ไม่ต้องบอกว่าโซโล่เนี่ยมันต้องมีความเป็นตัวของ
ตัวเองมาก
ใช่ครับแน่ๆครับ
อย่างเช่นของโชกุนจะเป็นยังไงนะ
ก็อาจจะเป็นเพลง feel แบบเพื่อชีวิตอะไรเงี้ยครับ
อ๋อของคิมก็กำลังเตรียมฝึกลูกคอครับผมว่าจะเป็นแนวลูกทุ่งครับ
อ่า
ใช่ครับ
อันนี้พี่เชื่อได้ตั้งแต่โชกุนพูดหรือคิมพูด
เชื่อใครไม่ได้เลยครับ
แล้วมีแนวที่แบบอยากลองทำหรือว่าอะไรไหมอะคะแต่ละแต่ละคนอะที่แบบสมมุติว่าอ่ะได้สักหนึ่งคนละหนึ่งเพลงอย่างเงี้ย
อืม
spoil อันได้นิดหน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
อาจจะไม่จริง
เป็น
ว่าช้าหรือเร็วดี
ก็ได้อะที่อยากที่อยาก
คุณว่าคุณเนี่ยอยากทำเพลงช้าครับ
อืม
ว่ารู้สึกว่าเสียงตัวเองค่อนข้างที่จะแบบว่าแบบ sad boy อยากฟังเพลงเศร้าช้าๆแบบอกเศร้าๆ
อ๋อ ซอยแบดอ่า
เตรียมอกหัก
ที่เศร้าจังเราอกอกหักครับผมเอานี้เป็นไงเอานี้
อืมอาจจะเป็นเอ่อ
เพลงเร็วไหมเพลงเร็วไหม
เพลงเร็วแล้วกันนะครับอาจจะเป็นเพลงเร็วครับ
เพราะว่าลีจะเต้น
ออกมาเต้น
อ๋อ
ออกมาเต้น
อืม
เอาให้ลังดอกไปเลย
เอาพี่กันพี่กัน
ของผมเนี่ยเป็นแนวโจโจครับ
โจ๊กไงพี่
ผมรู้สึกว่าแบบ
เจาะคึมคึมเจาะ
แบบ จุ่มแบบคือฟังแล้วต้องโยกตามได้แล้วก็รู้สึกว่าแบบ
คึมคึมเจาะ
beat ต้องมีความสนุกสนานครับเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะแบบเต้นตามได้
ตึมโต๊ะตึมตึมโต๊ะตึม
พี่กันดูจริงสุดแล้วเนี่ยค่ะ
อ่ะ
เอาพี่คิมมา
อ่าไม่แต่ของคิมมาก็คือแบบหลายคนอาจจะ
โอเคมา
mood คิมเป็นแบบว่า energy energy สนุกสนุกใช่ไหมครับจริงๆแล้วคิมเองถ้าได้ทำก็อยากจะลองทำเพลงแบบว่าเพลงช้าเพลงเศร้าบ้างครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเสียงตัวเองเนี่ยถ้าร้องเพลงเศร้าเนี่ยอาจจะน่าจะเศร้าได้ตามอารมณ์ได้เยอะขึ้น พีเตอร์ครับว่าไง
ส่วนผมอยากทำเพลงที่ไม่มีไม่มีเสียงร้องครับ
อ๋อเป็นดนตรีอย่างเปล่าเลย
เป็นดนตรีอย่างเดียวใช่
เฉยๆครับผม
แบบ
แล้วเราจะจบมาด้วย
ambient
วิกเตอร์
เออแล้วก็แบบ เอโย PROXIE อ่ะจบเลย
อ่าจบเลย
ad-lib ad-lib ทำเพลง
อ่า
อ๋อ
เล่นเองหรือเปล่า
อะไรนะครับ
อ่าวิกเตอร์เล่นเองหรือเปล่า
อ๋อเป็นเล่นเอง
เล่นเองครับเล่นปัง แล้วก็เต้น
อ๋อไม่ใช่ปืด
แล้วก็จบด้วย เอโย PROXIE
อ่า
เหมือน interlude เลย
<laughs> โยสิ นะครับก่อนครับว่าไง
ก็อาจจะทำเป็นฮิปฮอปครับแรปครับใช่
อ่า อ่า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 
อาจจะแบบมี featuring ด้วยอะไรเงี้ยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้
เฮ้ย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 ระวังนะระวังนะระวังนะ
นี่แหละครับที่มาของคำว่าพูดไปเรื่อยครับ
พูดไปเรื่อย
อย่าคาดหวังใดๆกับสิ่งนี้นะครับ เพราะพวกเราไม่ spoil อยู่แล้วนะครับ
อย่า
ไม่ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะในหลายๆงานต่างๆเนี่ยโชว์แบบ
เฮ้ยมันจะเย็นเกิน
ส่วนข้างหน้ามาเยอะแล้วโชว์สะดือมาเยอะแล้วอย่างเงี้ย
<laughs>
ก็เลยมีการพลิกผันบ้างเป็นข้างหน้าก็แบบปิดปิดลงนิดนึงแต่ข้างหลังนี่เปิดเหมือน
อ่า
อ่ะต้องโชว์แล้วล่ะ
เปิดเหมือนไม่มีอะไรเลยเออ
คือจริงๆต้องบอกว่าระหว่างเต้นเนี่ยเหยียบเสื้อขาด อ้าวไม่ขำรอเล่นอ้าวไม่ขำอีกรอ
อืม
เสื้อขาที่เขาเต้นแรงหรือเปล่าคะเขาไม่
เล่น จริงๆพวกเราเต้นแรงทุกคนครับผมมีใครอุปกรณ์
ท่าเต้นอ่ะ
อ๋อจริงๆแล้วตอนแรกอ่ะเราอ่ะคือเหมือนเราแต่งเราแต่งเหมือนเป็นชุดกระดาษแล้วเราอ่ะมาเต้นดูแล้วของแต่ละคนจะหลุดไม่เหมือนกัน
โอ้
ของโชกุนหลุดหลังของคิมหลุดไหล่พี่กันหลุดแขนอะไรเงี้ย
ไม่จริงๆต้องบอกเป็นแฟชั่นเออแบบแตกต่างกันออกไปในแต่ละคนแต่ละสไตล์
แฟชั่นแฟชั่น
ต้องการให้ออกมาเป็นคอนเซ็ปต์ยังไงคะชุดของสองคนนี้
จริงๆเราจะมีชุดฮอกกี้ด้วยนะ
จริงเพลงนี้ ใช่คอนเซปต์โดยรวมใหญ่ๆจะเป็นฮอกกี้เนาะ
ฮอกกี้ครับฮอกกี้ก็
ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอะไรนะ T-pop boy band เบอร์หนึ่ง
โอ้ย
เออรู้สึกยังไงบ้าง
อุ้ย
เออจริงๆพวกเราก็ยังไม่กล้าใช้คำนั้นได้ได้หรอกครับรู้สึกว่าจริงๆพวกเราก็
ใช่ฮะ
ยังต้องมีอะไรต้องพัฒนาต้องฝึกซ้อมอีกเยอะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในบอยกรุ๊ปกลุ่มหนึ่งที่ช่วยกันผลักดันอุตสาหกรรม T-Pop แล้วกันครับแต่ว่าเราไม่อยากให้แบบมีการเปรียบเทียบว่าคนไหนเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองผมรู้สึกว่าทุกคนก็มีดีแล้วก็มีเสน่ห์มี
ใช่ครับ
character ที่ชัดเจนแล้วก็มีความเก่งในของตัวเองอยู่แล้วครับไป World Tour หรือว่าไป Asia Tour ก็แล้วแต่อยากไปเจอแบบแฟนๆ
จริงครับ
international บ้างนะครับแต่ว่าระหว่างนี้เหมือนเราก็กำลังรอโอกาสที่มันเหมาะสมกับเหมาะเวลาที่เออเวลาที่เหมาะสมอยู่ครับผมยังไงก็ถ้ามีโอกาสพวกเราไปเยี่ยมเยียนทุกๆท่านแน่นอนครับ
จริงครับผม
แสดงว่าคือคิวเราไม่ได้เหรอคะคืองานแน่นมากอะไร
เออจริง ๆ ก็ยังไม่ได้ไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะครับผม
จริงแล้วต้องบอกเลยว่าถ้าพวกเราอยากจะไปต่างประเทศเนี่ยครับเราเราก็อยากจะทำให้เต็มที่สุดๆเลย ก็อยากจะรอเวลาที่มันเหมาะสมครับ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะพบปะกันได้เรื่อยๆบ่อยๆ
จริงครับ
ครับผม
ก็อยากจะพบทุกคนให้ได้มากที่สุด
หรือเปล่าอะคะ
อะไรนะครับ
ว่ามันมีแล้ว
อ๋อยังเอ่อ
เฮ้ยอย่าเลิกลักดิอย่าเลิกลักดิ
ไม่ไม่ยังไม่มี
อย่าเลิกลักดิ
ยังรออยู่ครับ
ก็สามารถพวกซี่ก็ยังว่างอยู่ครับ
ยังว่างอยู่จริงๆครับยังว่างอยู่จริง
จะได้ไปทัวร์ต่างประเทศกัน
ใช่
ใช่ครับผม
เพราะว่าเราก็มีหลายอย่างที่อยากทำในต่างประเทศเยอะแยะมากมาย
ใช่ไม่ว่าจะ
เช่นอะไรคะ
ช้อปปิ้งครับ
ช้อป
อ่ะ
ช้อปปิ้ง
แรก
กินเที่ยวอะไรเงี้ยครับผม PROXIE
กินครับ
ได้หมดเลยครับกินครับผมตะลุยทำ
กิน
vlog กินต่างประเทศนี้ก็สนใจจ้างได้นะครับผมจ้างได้นะฮะ
งานรีวิวอาหารญี่ปุ่น อุ้ยน่ากินมาก
อุ้ย
ก่อนนะกลับมาก่อน
เขาบอกว่าตื่นก่อน
เอาเห็น challenge เนาะตบปากเนี่ยเห็นแบบชวนกันแทบจะทั้งวงการแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ครับจริงๆต้องบอกว่าพวกเราเนี่ยอยากให้ท่าตบปากเนี่ยเป็นท่าที่ทุกคนแบบเฮ้ย PROXIE อะไรอย่างเงี้ยอะไร
เหมือนแบบว่าเวลาที่เขาทำท่าปุ๊บเขาจะนึกถึงว่าโอ้นี่เพลงตบปากนี่นาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่พวกเราก็พยายามจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคนแล้วช่วงช่วงเทศกาลเราก็มีงานเข้ามาบ้างประปรายนะครับผมก็สามารถติดตามตารางงานทุกอย่างนะครับได้ทุกโซเชียลของ PROXIE นะครับผมเพียงพิมพ์คำว่า PROXIE ก็จะขึ้นแล้วครับผม
มาเจอกันเยอะๆนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ก็จะมีเพลงตบปากนำไป perform
อ่า
ไลฟ์ที่ไหน
ไลฟ์ที่ไหนเรียกว่าแกะเนื้อร้องแกะอะไรมาเลย แล้วก็มาจอยกันในเทศกาลปีใหม่
จริง
ระหว่างเราเจอเราก็ฝากฟังเพลงตบปาก แล้วก็ใครว่างๆนะครับก็ทำ challenge ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะร้องเต้นหรือว่า create ตามเต็มที่ตามสไตล์ของทุกคนได้เลยครับ
ใส่แฮชแท็กด้วยนะครับผมตบปาก challenge นะครับผมเพราะเราจะเข้าไปดู คนนี้จะเข้าไปดู
นี่วันนี้เลยฮะวันนี้เลยฮะครับผม
ผม
ล้านวิวยังคะของเราอ้อนหน่อยนะอ้อน
อ๋อได้ครับอ่าวิกเตอร์อ้อนแฟนๆหน่อย
ออนหน่อย
ครับก็เอาฟังกันเยอะๆนะครับก็เอิ่มแล้วล่ะเพลงมันเพลงมันดีครับ ก็ฟังเยอะๆครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ครับผม yeah
แล้วถ้าครบล้านวิวเราจะมีอะไรแบบขอบคุณแฟนๆหนึ่งล้านวิวแรกของปีนี้
เอ่ออันนี้พวกเราเอาจริงๆสารภาพตามตรงว่าพวกเราก็ยังไม่ได้คิดเลยครับแต่ปกติแล้วเนี่ยเรื่องนี้อองลีเขาจะชอบโยน challenge มาให้นะ
พูดถึงเรื่องนี้ผมผมรู้สึกว่าผมห่างหายไปนานมาก
จริง
แล้วรอบนี้คุณต้องกลับมาแล้วรอบนี้
อ่า
ใช่
ทำคนเดียว
จริง
ใช่
ลำบากคนเดียวด้วย
บิวหน่อยบิวหน่อย
อ่ะบิวหน่อยบิวให้หน่อย
บิวหน่อยบิวหน่อยบิวหน่อย
ทำอะไรทำอะไรดี
ว่าตบปากนะครับผมภายในอ่าพุธหน้าแล้วกัน
อ่ะพุธหน้าโอเคพุธหน้า
นะครับ
พุธหน้า
ครบหนึ่งล้านวิวนะครับ
อองลีจะทำอะไรครับ
ผมจะอ่าผมจะอ่าผมจะ create เต้นตบปากแบบใหม่
อ่า
แบบจึ้งแบบสับ
อ่า
แล้วลง TikTok
อ่าโอเคพูดแล้วนะครับ ทุกคนเป็นพยานนะครับว่าถ้าพุธหน้าครบ
ครับ
หนึ่ง ล้านอองลีจะคิดท่าตบปากแบบจึ้งแบบสับกุ๊กกุ๊กเหมียวให้ทุกคนได้ดูใน TikTok ครับ
ครับผม
ครับ
ฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันนะครับ จะได้ถึงล้านนะครับ
ผมโดนกดดันครับ
ถึงล้านแล้วแล้วแล้วพี่กันมีอะไรจะให้ไหมครับ
เฮ้ยพี่กันมีนี่ได้ว่า
คุณนี่พี่ใหญ่ของวงนะ
ครบครบล้านห้า
ครบล้านเลยนะครบล้านห้าพี่กันจะให้อะไรนะที่วันนั้นน่ะ
ในวันที่พฤหัส
ล้านห้าสองล้านล่ะสองล้านพี่การ
ในพฤหัส อ่ะสองล้านนะพี่กัน
สองล้านกันไป
ถ้าสองล้านเดี๋ยวผมจะชวนคุณพ่อผมมาเต้นกับผม
อ่า
ลง TikTok
อ่า
พี่ติ๊กอาจจะอาจจะมีการฮัตชิวนิดนึงนะครับ ขออภัยนะครับ อันนี้แอบแอบแกล้งพี่ติ๊กนะครับ ก็ถ้าครบสองล้านวิวเดี๋ยวผมจะชวนพี่ติ๊กมาเต้นกับพวกเราครับ
อ่า
one two three
อยากย้อนเวลาไปบอกตัวเอง อย่าเลยคิดอะไรไป more than friends ฉันไม่ควรจะพูดไป เสียใจก็ได้แต่ตบปากตัวเอง
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ
เอาประมาณนี้ดีกว่าครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
<laughs>